ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 มกราคม 2569 เวลา 9 โมง 36 นาทีนะครับ ผมก็มานั่งทานอาหารเช้า จะมีเป็นไข่ต้มแล้วก็แฮมแซนด์วิชแบบที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูนะครับ บวกกับซอสศรีราชาครับผม ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเริ่มงานช่วงเช้านะครับ วันนี้จริงๆมีอยู่อย่างเดียวที่ต้องโฟกัสนะครับ ก็คือเรื่องการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งจะเป็นการเขียนโค้ดสำหรับระบบชำระเงินครับ แต่จริงๆมันก็มีอีก 2 อย่างที่ผมคิดอยู่นะครับหนึ่งก็คือการทำเสื้อครับ ผมอยากจะทำเสื้อ NC นะครับ อยากทำเป็น 2 ชุดนะครับ หรือว่าเสื้อ 2 ตัว อันแรกอาจจะเป็นเสื้อโปโล หรือไม่ก็เสื้อยืดนะครับสำหรับไว้ใส่ทำงาน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเสื้อฟิตเนสนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ใส่ชุดฟิตเนสอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยคิดว่าดีถ้าจะมีเสื้อฟิตเนสของเอเจนซี่อยู่ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเรื่องนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเว็บไซต์นะครับ ที่ผมกำลัง renovate อยู่ ยังไม่ได้ทำจริงจังสักทีครับ เพราะว่ายังจัดสรรเวลาไม่ได้ แต่ว่าคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะต้องทำเรื่องนั้นด้วยครับ มาพูดถึงการเขียนโค้ดสำหรับระบบชำระเงินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการชำระเงิน แล้วก็เรียกเก็บเงินค่ารายเดือนจากลูกค้านะครับ ซึ่งผมก็มีประสบการณ์ทำระบบชำระเงินเนี่ยมาหลายระบบแล้วครับ ผมก็พอเข้าใจแล้วก็ทำได้อยู่ แต่ว่าความพิเศษของระบบนี้ก็คือมันเขียนด้วยภาษา Ruby นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาษาที่ผมเพิ่งย้ายมาใช้ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วในการเขียนโค้ดครั้งนี้ครับ ผมจะดู codebase อีกอันหนึ่งอ่ะเป็นตัวอย่างนะครับ codebase ที่ผมจะดูมันชื่อว่า Fizzy นะครับ Fizzy เพื่อนๆ ถ้าอยากลองหาดูก็อาจจะ search ว่า Fizzy เว้นวรรค GitHub อะครับ มันก็จะมีโค้ดของแอปพลิเคชันนี้อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่บริษัทที่ชื่อว่า 37 Signal สร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นบริษัทที่เขาทำแอปมาหลายต่อหลายแอปแล้วครับ เช่น Basecamp หรือว่า Hey ที่เป็นระบบอีเมล ซึ่งผมก็อยากจะดู codebase ของเขาเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเขาก็เหมือนมีกฎเกณฑ์หรือว่า best practice ต่างๆ ที่เขาไล่เรียงไว้นะครับ แล้วก็หลายๆ คนที่เหมือนจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ด้วย framework เนี้ยเขาก็จะดู codebase นี้เป็นตัวอย่างครับ ผมก็ดีใจนะครับที่เขามีโปรเจกต์ที่เป็น Open Source Open Source หมายถึงว่าสามารถเปิดให้ใครก็ได้เข้ามาดูโค้ดทั้งหมดของแอปนะครับ ซึ่งผมไล่อ่านคร่าวๆไปแล้วล่ะครับ ผมก็จะดูเป็นตัวอย่างว่าเขาทำยังไงบ้างนะครับหมายถึงเขียนโค้ดยังไงให้มันดูสวยแล้วก็สะอาดไม่ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็จะใช้วิธีเดียวกันสำหรับตัวแอปที่ผมจะพัฒนานะครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ หลายคนอาจจะมองว่า โค้ดหรือว่า framework ของที่ทาง 37 Signal เขาใช้มันเป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งที่อาจจะไม่ชอบแล้วก็อาจจะไม่อยากทำตาม แต่ผมก็ว่า แล้วแต่เพื่อนๆจะมองนะครับ ผมก็มองว่าเขาก็มี วิธีการทำงานที่ดี แล้วเขาก็ สามารถสร้างแอปที่เสถียรแล้วก็มีลูกค้าคือนับล้านคนที่มาใช้งานแพลตฟอร์มเขานะครับ ก็คิดว่าน่าจะดูแอปของเขาเป็นตัวอย่าง น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับผมในตอนนี้ก็เหมือนเราคอยเรียนรู้จากเขาครับเขาก็ เหมือนเปิด codebase เนี้ยให้คนเข้าถึงได้เพราะว่าอยากให้ community เขาได้เรียนรู้ด้วยนะครับในสไตล์การเขียนโค้ดของเขา ก็น่าจะดูอันนั้นเป็นตัวอย่างแล้วก็พยายามไล่เขียนโค้ดไปนะครับ สำหรับระบบนี้ผมกะจะให้ทำให้จบภายใน สัปดาห์นี้นะครับหมายถึงส่วนรับชำระเงินตรงนี้ครับผม นั่นแหละครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวันพุธ ของผมนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังผมพูดช่วงเช้านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ